สมศักดิ์ศรีเมืองช้างนะฮะที่นำช้างมาร่วมงานกว่า 70 เชือกครับ นายชำนาญชื่นตานะครับผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับเป็นประธานเปิดงานมหกรรมแห่เทียนพรรษานะครับและตักบาตรบนหลังช้างประจำปี 2568 เพื่อให้พุทธศาสนิกชนนะครับเกิดเจตนาที่ดีต่อวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา อีกทั้งเป็นการอนุรักษ์สืบสานขนบธรรมเนียมศิลปะวัฒนธรรมประเพณีให้อยู่อย่างยั่งยืนนะครับพร้อมกันนี้ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวและกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนของจังหวัดสุรินทร์อีกด้วยนะครับโดยมีอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3 นายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุรินทร์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 25 ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสุรินทร์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์รองนายกเทศมนตรีเมืองสุรินทร์นะครับสมาชิกสภาเทศบาลหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาประธานชุมชนนะครับและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมากโดยไฮไลท์สำคัญของงานที่สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างมากนะครับก็คือขบวนแห่เทียนพรรษาที่นำโดยช้างนะครับจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ซึ่งในปีนี้ได้นำช้างเข้าร่วมในขบวนมากถึง 70 เชือกด้วยกันนะครับสร้างความประทับใจให้กับผู้ที่ได้ชมเป็นอย่างยิ่งพร้อมกิจกรรมทำบุญตักบาตรบนหลังช้างซึ่งถือเป็นประเพณีหนึ่งเดียวในโลกนะครับโดยจะมีพระเถระชั้นผู้ใหญ่และพระภิกษุสงฆ์นะฮะนั่งบนหลังช้างเพื่อรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชนณบริเวณอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนั่นเองครับ ได้ทั้งความสวยงามได้ทั้งอิ่มบุญอิ่มตาด้วยนะครับน้องภูฮะ
นับได้ว่าก็เป็นเขาบอกว่าที่เดียวในโลกเลยนะสุดยิ่งใหญ่แห่งเดียวเลยนะครับอ่ะ